ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Dynasty Warriors Overlords อีกเช่นเคยครับผม วันนี้ก็ตามสัญญาครับจะมาสอนหาวิธีจะมาสอนวิธีหาเศษลิโป้ ก็อย่างที่บอกผมก็รู้ รู้วิธีการหาไม่ไม่กี่อย่างนะสำหรับมือใหม่เออสำหรับใครที่รู้แล้วก็ ปิดคลิปไปได้ครับผมไม่ไม่ว่ากันเนาะเออแต่ถ้าอยากดูก็ขอบคุณแล้วกัน ยังไงก็มีวิธีการหาอื่น หรือแบบอื่นอันไหนก็คอมเมนต์บอกได้ครับผมสำหรับนอกเหนือจากที่ผมจะทำคลิปนี้ลงไป ก็ก่อนอื่นเลยผมขอระบายก่อนโอ้ผมเจอปัญหาหนักกว่าช่วงนี้ วันนี้ไปหาหมอมาหมอบอกเป็นไมเกรนอีกโอ้ปวดหัวหัวจะระเบิดเลย เออ แถมผมไปที่นี่ พี่ผมที่บ้านเป็นญาติกันแก แม่งโดนโกงเงินอีกห้าพัน ผมก็เลยต้อง เอาไปดำเนินเรื่องให้แกเรื่องเอกสารหลักฐานอะไรพวกนี้ ให้ขึ้นโรงพักอยู่พวกนี้ แล้วก็ไอ้คนที่โกงเดี๋ยวมันจะรู้ว่ามัน มันจะเจอกับอะไร ผมจะทำคลิปไล่ล่าแม่งทีนี่เอ้ย โอ้ ทั้งเป็นนั่นเจอนั่นเจอนี่ ว่าจะทำโรงทานอีกอยู่วันที่ยี่สิบยี่สิบสามนี่แหละเออ เผื่อมันจะล้างซวยล้างอะไรบ้าง แย่จริงๆในช่วงนี้จะเจอปัญหาอะไรเด้อ โอเคเข้าเรื่องกันเลยเดี๋ยวจะเบื่อกัน อันดับแรกก็คือกดมาที่ หกแคว้นแย่งชิงตรงนี้ครับผม กดเข้าไป แล้วก็จะเห็นอันนี้ขึ้นมาจะยืนยันหรือกดปิดก็ได้เราจะเห็นวิธีการยึดครองเมืองอะไรต่างๆครับผมสำหรับใครที่ยังไม่เข้าใจ ตรงนี้จะมีเศษลิโป้ด้วยเห็นไหมเนี่ย อ่าสามารถที่จะไปยึดครองได้นะครับพวกนี้เศษเซ็กเทาก็มีนี่ วิธีหนึ่งวิธีแรกก็คือ อันดับแรกมาสำหรับใครที่ยังเล่นไม่เป็นนะครับผม นี่ของเรามันจะเป็นสีเขียวๆแบบนี้อย่างที่เรายึดครองอันดับแรกมาเขาจะให้เรายึดครองแผนไอ้ที่ดินเลเวลหนึ่งครับเรามาดูตรงนี้ได้มันเขียนที่ดินเลเวลหนึ่ง เราจะ ยึดตรงไหนก็ได้ครับผมที่เป็นที่ดินเลเวลหนึ่ง พอยึดที่ดินเลเวลหนึ่งเสร็จปั๊บเราก็ต้องหาที่ดินเลเวลสองคือเลเวลถัดไป ก็หมายเหตุครับผมมันจะต้องสิ่งที่เราจะยึดครองได้ก็คือมันจะต้องเป็นพื้นที่ที่ติดกันครับผม นี่อย่างเช่นนี่สมมติเรายึดนี่เป็นพื้นที่หนึ่ง อ่ะแบบนี้แล้วกันจะได้เห็นภาพง่าย แบบนี้ยึดเป็นพื้นที่ที่หนึ่ง เราก็มายึดตรงนี้ติดกันเป็นเลเวลสองนี่ เราก็ยึดยึดยึดไปเอ่อเราก็ยึดไปเรื่อยครับผม พื้นดินเลเวลสองไปเรื่อย ยึดยึดยึดไปจนมัน ถ้าเราอยากรู้ว่ามันถึงไหนเราก็มาดูตรงนี้ก็ได้ครับผม อันนี้คือหนึ่งนี่สองสามสี่ห้าอะไรพวกนี้ เออ พอสองเสร็จเราอยากลงไปสามกดกระโดดไปก็ได้นี่เห็นไหม มันก็จะมีเส้นขอบขาวๆบอกอยู่ แต่มันมองไม่ค่อยชัดหรอก เรามาดูตรงนี้ก็ได้นี่ มันจะมีกรอบอยู่ อืม อันแรกก็คือ อันใหญ่ก็คือที่ดินเลเวลหนึ่ง อันเล็กลงมาก็จะนับนับนับถอยถอยลงไป อย่างเช่นที่ผมอยู่นี่ก็ที่ดินเลเวลสาม พอเราสามเสร็จแล้วก็ต้องยึดยึดยึดไปเรื่อยๆครับผม เราต้องยึดไปเรื่อยเรื่อยๆเรื่อยๆ ก่อนที่เราจะยึดมันก็จะมีให้เราสอดแนมพวกนี้ครับผม สอดแนมลงไปว่าทัพที่เฝ้าอยู่มันมีพลังเท่าไหร่ แล้วก็สามารถที่จะหาพลังลบที่มันเหนือกว่าเราจะได้ชนะอะไรพวกนี้ อืม เราก็ตียึดยึดไปเรื่อยกว่าเราจะไปถึงครับผม เราก็จะเข้าสู่ไหนล่ะ พอเรายึดเลเวลสามเสร็จเราก็ยึดยึดมาเรื่อยครับผม ให้มันเข้ากรอบ นี่ สมมตินี่เลเวลสามใช่ไหม ข้างๆนี่ ตรงนี้ก็จะเป็นเลเวลสี่แล้ว เราก็ยึดมาเรื่อยครับผม ยึดมาเรื่อย พอถึงตรงนี้ ถ้าเราอยากได้เศษลิโป้นี่เราก็เลื่อนครับผม จากเลเวลสี่นี้เลื่อนลงมาข้างล่าง แล้วเราก็มายึดครองตรงนี้ ถ้าเรายึดครองตรงนี้มันจะมีเวลานับถอยหลังครับผม คือนับถอยหลังที่จะเก็บเศษลิโป้ได้แต่ละเศษ เห็นไหม อันนี้ร้อยแปดสิบนาที เท่ากับบวกหนึ่งเศษลิโป้ ก็คือ อันนี้สำหรับสายที่มันโหดมากๆเลย เรามาครองเสร็จปั๊บ เราโจมตีเสร็จ แล้วเราก็เอาขุนพลน่ะประจำการไว้แบบ เอาขุนพลที่ที่เราปั้นมาโหดๆห้าดาวทองอะไรพวกนี้ปั้นใส่ไว้ เพื่อที่จะไม่ให้คนอื่นมาแย่งเราว่าตรงนี้คือของเรานะ คือร้อยแปดสิบนาทีเราจะได้มาหนึ่งเศษร้อยแปดสิบนาทีหนึ่งเศษหนึ่งเศษ ถ้ามีใครตีเราเราก็จะเก็บเศษลิโป้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ ตรงนี้คือวิธีการหาวิธีหนึ่งครับสำหรับสายที่โหดๆมากๆ สำหรับต่อมาก็คือสายที่เป็นสายไม่ค่อยขยันสายฟรีแบบผมนี่แหละ สายสำหรับที่หาไปเรื่อยเออ ก็กดเข้ามาที่หกแคว้นงานสำคัญครับผม กดเข้ามานี่เห็นไหม คุณจะเห็นเศษลิโป้ มันก็จะมีภารกิจห้าวันครับผม ภารกิจก็คือจะมีอะไรบ้างเราก็มาอ่าน ยึดครองหนึ่งครั้งก็คือยึดที่ดินหนึ่งครั้งครับผม เลเวลหนึ่งยึดไปเลย อันนี้ได้อยู่แล้ว แล้วก็เก็บไอเทมสามครั้ง ก็คืออย่างเช่นตรงนี้แหละครับผม นี่เห็นไหม ผมยึดอันนี้ผมพลังลบไม่เยอะผมก็เลยยึดแค่เงินพวกนี้ อันนี้มันจะรอเวลาประมาณสิบวิ มันก็จะให้เก็บอีกครั้งหนึ่ง ก็ถ้าเราไปถึงพื้นดินเลเวลห้า มันจะเปลี่ยนจากเงินตรงนี้เป็นลิโป้ที่ผมบอกนั่นแหละครับ แล้วก็เพิ่มเวลานี่เห็นไหม ได้เก็บอีกครั้งละ นี่ เราเก็บพวกนี้ไปก็ได้ครับผม ทำแค่ภารกิจเฉยๆ ก็จะมีเก็บไอเทมสามครั้ง ยึดครอง แล้วก็โจมตีหนึ่งครั้งอะไรพวกนี้ พอทำภารกิจเสร็จ มันก็จะมีป้ายความชอบตรงนี้ครับผม แล้วก็จะมีเหรียญด้วยนี่ เหรียญชื่อเสียง แล้วก็สามารถมารับได้ เราจะใช้ป้ายความชอบนี่นะครับ ประมาณสองร้อยป้าย เราดูตามนี้เลย อันนี้ก็ได้สิบป้าย สิบป้าย ตามภารกิจนี้ อันนี้ก็ยี่สิบป้าย ทำจนถึงสองร้อยป้ายครับผม นี่เห็นไหม เราก็จะเศษลิโป้มาหนึ่งเศษ นะ เศษลิโป้ นี่สำหรับสายที่ไม่มีอะไรเลยเหมือนผม สำหรับสายที่แบบสายฟรีหรือผู้เล่นใหม่ เออ ใครที่ยังไม่หัวก็สามารถทำตรงนี้เก็บไปได้เรื่อยครับผม น่าจะมาทุกอาทิตย์มั้งถ้าผมจำไม่ผิดเออ ภารกิจเขาจะให้เก็บห้าวันครับผม เก็บให้ได้ตรงนี้ถึงสองร้อย ก็จะได้เป็นหนึ่งเศษ พอได้เป็นหนึ่งเศษก็จะมาที่ร้านค้าตรงนี้ครับผม นี่ ในร้านค้าตรงนี้ เดี๋ยวผมขอกลับไปที่อันเมื่อกี้ก่อน นี่อันเมื่อกี้ใช่ไหม ตรงก่อนที่จะถึงเศษลิโป้ มันจะมีเหรียญตรงนี้อยู่ครับ เหรียญหกแคว้น เออ เหรียญตรงนี้ก็ผมก่อนที่เราจะทำเห็นไหมมันจะได้อยู่ห้าสิบเหรียญ ไม่ได้ห้าสิบเหรียญด้วย แล้วก็ได้เศษลิโป้ด้วย ห้าสิบเหรียญตรงนี้ใช้ทำอะไรได้ก็คือร้านค้าเมื่อกี้ครับผม กดเข้าไปที่ร้านค้า นี่ เก็บสะสมถึงห้าร้อยเหรียญครับ สามารถที่จะแลกเศษลิโป้ได้อีกหนึ่งเศษครับผม คือเราทำภารกิจอันนั้นก็เก็บเหรียญมาเรื่อย ได้ทั้งเศษด้วย เศษนี้ได้แน่ แล้วก็เก็บเหรียญมาแลกตรงนี้ด้วย นี่ก็จะเป็นสามช่องทางที่ผมรู้ในการหา เซ็กเทาก็จะเหมือนกันครับผม เซ็กเทาก็จะหนึ่งได้จากการยึดครองเมื่อกี้ แล้วก็สองก็ได้จากการที่เอาเหรียญเมื่อกี้ เลือกที่ว่าจะแลกเศษลิโป้หรือจะแลกเศษเซ็กเทา อืม นี่ก็คือวิธีการหาแบบคร่าวๆครับผม สามวิธีสำหรับใครที่รู้วิธีหานอกเหนือจากนี้ก็คอมเมนต์เป็นความรู้บอกกันให้คุณผู้ชมได้รับชมกันนะครับ อืม คอมเมนต์ไว้เลยข้างใต้ ถ้าใครมีวิธีหาที่ดีกว่านี้หรือง่ายกว่านี้ หรือวิธีอื่นที่ผมยังไม่รู้เผื่อผู้เล่นใหม่หรือคนที่ยังไม่รู้เขาเข้ามา เขาได้เห็นเขาจะได้อ่านเนาะ สำหรับผมก็มีวิธีหาประมาณสามวิธีเท่านี้ครับผม ก็เหรียญตรงนี้ก็สามารถซื้อได้นะครับ เออ เหรียญตรงนี้ ซื้อพวกหินสางเมานี่ได้ หินสางเมาก็เอาไว้แก้แฮงครับ อ่า ไม่ใช่ดิ หินสางเมาตรงนี้เอาไว้สำหรับเพิ่มเลเวลขุนพลของเรา เมื่อมันตันถึงประมาณหนึ่งร้อยหกสิบมั่ง ถ้าผมจำไม่ผิด เราก็จะใช้หินสางเมาตรงนี้ ในการที่จะทะลุเลเวลเราเพื่อที่จะเพิ่มเลเวลขึ้นไปอีกครับผม ก็น่าจะประมาณนี้ครับสำหรับที่ผมรู้ๆคร่าวๆมา สามวิธีในการหาเศษลิโป้ หนึ่งก็คือยึดครองเมืองแผ่นดินเลเวลห้า สองก็คือทำภารกิจ ทำภารกิจตรงนี้ได้หนึ่งเศษ แล้วก็สามก็คือเก็บเหรียญเมื่อกี้มาแลกเอานี่ ก็จะได้ไป สำหรับสายฟรีก็อาจจะนานหน่อย แต่ถ้าคุณคิดว่าคุณโหดพอคุณก็อาศัยยึดแผ่นดินเลเวลห้า แล้วก็วางกำลังสามตัวหลักปักฐานลงไป ให้มันแข็งแกร่งคุณจะได้แบบเก็บเศษอย่างเงี้ย สามชั่วโมงคุณก็จะได้เศษหนึ่ง สามชั่วโมงเศษหนึ่ง สามชั่วโมงคุณก็เข้าเกมมาเก็บเศษไปเศษหนึ่ง สามชั่วโมงเก็บเศษ โอ้ วันหนึ่งยี่สิบสี่ชั่วโมงคุณได้เท่าไหร่ล่ะ ตั้งเยอะถูกไหม ใช้เวลาไม่กี่เดือนคุณก็ได้แล้ว เออ ถ้าคุณจะโหดขนาดนั้นนะ ถ้าใครที่สำหรับสายโหดเออแนะนำเลย แต่เขาก็คงจะรู้อยู่แล้วแหละพวกโหดๆนั่นน่ะ มี มีแต่พวกลูกกระจอกอย่างเราเนี่ยแหละที่ไม่รู้เรื่องอะไรกับเขาเลย ก็โอเคครับ ใครที่ยังไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตามด้วยครับ เข้าเป็นครอบครัวสามก๊กด้วยกัน มีอะไรก็พูดคุยคอมเมนต์สอบถามกันได้ ก็ไว้ประมาณนี้ครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม